มาบ้านเพื่อนพี่อ้วน นึกถึงนึกถึงละครเรื่องนึงเลยเศรษฐีตีนเปล่า เศรษฐีแต่แกแกชอบทำตัวซอมซ่อดูดูแกซื้อรถเก่ามา <laughs> ซื้อเศษเหล็กมา เอามาไว้เกตหิมะด้านหน้าไว้เกตหิมะด้านหลังก็เป็นแมคโครขุดดิน ของเล่นแก แกก็ทำเล่นทำนี่ไป ยังไม่พอนะมีอีกคันนึง อันนี้อันนี้เป็นรถเกตหิมะกับแมคโครในคันเดียวกัน ส่วนคันนี้เป็น ด้านหน้าเป็นที่ตัก ด้านหน้าเป็นที่ตักเป็นซี่ซี่ เราไปดูด้านหลังเขา <laughs> แก ทำสนุกสนุกจ้ะ ข้างหลังก็เป็นเป็นคราด เป็นคราดของ รถไถของที่สวีเดนมันจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ดูดูการทำไอ้นี่ของเขาคราดของเขา นี่มันจะไม่เหมือนของบ้านเรา มันจะเป็น อันนี้รุ่นน้อยนะอันนี้รุ่นน้อยอันนี้คือรถน้อยของเขารถน้อยของเขาก็จะเหมือนรถฟอร์ดบ้านเราละจ้ะเหมือนคันใหญ่บ้านเรา บ้านเขาจะอันนี้คือรุ่นน้อยถ้ารุ่นใหญ่ก็คือใหญ่จริงๆวิ่งนี่เต็มถนนเลยแล้วก็ผานอะไรของเขานี่จะกว้างประมาณสี่เมตรจ้ะอันนี้แค่เมตรกว่าๆไม่ถึงสองเมตรดอกความกว้าง อันนี้ก็เป็นคาดคือกันเป็นคาดแบบอัน ทำเป็นร่องๆน่ะไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันจ้ะว่าเขาเขาใช้จะเกลี่ยดินเนาะ เขาใช้เกลี่ยดินให้มันเสมอเสมอละมั้งดูดูจากทุ่งนาดูจากทุ่งนาที่เขาหว่านข้าวไว้ มีข้าวบางชนิดที่เขาหว่านไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยจ้ะหว่านไว้ตั้งแต่ปีนี้พอหน้าหนาวมันก็จะยุบไปและพอหน้าร้อนฤดูใบไม้ผลิปีหน้ามันก็จะขึ้นมาใหม่จ้ะ อันนี้ก็เป็นนาที่เขาทำไปแล้ว จุดประสงค์คือเราอยากให้ดูคาดของเขาคาดของบ้านเขาว่ามันว่ามันเป็นหน้าตาไม่เหมือนบ้านเราเนาะมันเป็นเล็กโค้งๆขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ เออเป็น เออ เล็กมันคดๆมาอย่างนี้แล้วมันก็โค้งลงไป โค้งลงไปทางนี้แล้วก็ไปมี ไปมีปลายแหลมๆตรงนี้จ้ะ ที่จะซักลงไปในดิน แล้วก็คลาดเหมือนกับว่าคลาดดินให้เสมอละจ้ะ พามาดูรถของคนสวีเดนอันนี้เป็นรถของเล่นจ้ะเป็นรถเก่าๆที่เขาจะทิ้งแล้วแหละ แต่ แกชอบซื้อของเก่ามาเล่น <laughs> เพื่อนของพี่อ้วนจ้ะ แก มันเป็นแบบนี้ ผ่านเขาเป็นแบบนี้ เออ เขาจะถ่ายให้ดู ของเล่นเขา เออ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตามให้จ้ะ เดี๋ยวยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบให้เห็นทั้งสองคัน ดิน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  แน่ จบแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า